ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ โปรตีนจากพืชชั้นยอดนะเทียบเนื้อวัวหรือว่าอาหารทะเล ดีต่อหัวใจแล้วก็เสริมฮอร์โมน รวมถึงเพิ่มธาตุเหล็กด้วย ก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองนั่นเองนะครับ ยกให้เทียบเท่าเนื้อวัวอาหารทะเล ดีต่อหัวใจและเสริมฮอร์โมนเพิ่มธาตุเหล็ก โปรตีนจากพืชสุดยอดก็คือถั่วเหลืองกำลังกลายเป็นหนึ่งในอาหารพืชที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาที่ยกให้ถั่วเหลืองเป็นเนื้อจากพืชที่ดีที่สุด รองรับเทรนด์กินเจมังสวิรัติได้อย่างสมบูรณ์ สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่นเต้าหู้เทมเป้มิโซะน้ำมันถั่วเหลืองไปจนถึงนมถั่วเหลือง ทั้งให้คุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับเนื้อวัวและอาหารทะเลด้วย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศนิยมบริโภคถั่วเหลืองเช่นกัน แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังกังวลก็คือการบริโภคถั่วเหลืองทุกวันร่างกายจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง และเรื่องนี้มีคำตอบจากงานวิจัยและแหล่งข้อมูลทางโภชนาการของสหรัฐที่ระบุไว้อย่างชัดเจน ประการแรกคือโปรตีนคุณภาพสูงเสริมสร้างกล้ามเนื้อครบถ้วนนะครับ โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ย ถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเช่นเต้าหู้และนมถั่วเหลืองเป็นแหล่งของโปรตีนที่คุณภาพสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนในถั่วเหลือง แกะเปลือก 1 ถ้วยตวง 155 กรัม โปรตีนมีโปรตีนถึง 18.4 กรัม ในเต้าหู้ชนิดแข็ง สดครึ่งถ้วยประมาณ 110 กรัม มีโปรตีนมากถึง 21.8 กรัม จากข้อมูลของ USDA ผู้ใหญ่ทั่วไปต้องการโปรตีนประมาณ 0.8 กรัมต่อกิโล ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน หมายความว่าถ้าเราน้ำหนัก 60 กิโล เพียงรับประทานถั่วเหลือง 1 ถ้วยและเต้าหู้แข็งครึ่งถ้วยก็แทบจะครอบคลุมความต้องการโปรตีนทั้งวันได้แล้วนะครับ การที่ 2 คือโปรตีนถั่วเหลืองดีต่อหัวใจช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดทั้งหลาย ถั่วเหลืองมีปริมาณไอโซฟลาโวนสูงสุดในบรรดาอาหารทั้งหมด โดยโปรตีนจากถั่วเหลือง 1 กรัมจะมีไอโซฟลาโวนเฉลี่ย 3.5 มิลลิกรัม ไอโซฟลาโวนเป็นไฟโตเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนจากพืชที่มีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายมนุษย์ แม้ฤทธิ์จะอ่อนกว่าแต่มีบทบาทในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและยังช่วยบรรเทาอาการของวัยทองได้ดีด้วย ในงานวิจัยปี 2021 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Menopause พบว่า 79% ของผู้เข้าร่วมที่บริโภคถั่วเหลืองครึ่งถ้วยต่อวันนาน 12 สัปดาห์ มีอาการร้อนวูบวาบลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อีกประการคือโปรตีนจากถั่วเหลืองช่วยเสริมธาตุเหล็กในร่างกาย ธาตุเหล็กจากถั่วเหลืองจะไม่สามารถดูดซึมได้ดีเท่าธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์เช่นเนื้อวัวหรืออาหารทะเลแต่ก็ยังถือเป็นแหล่งธาตุเหล็กที่ดี โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กินมังสวิรัติหรือกินเจ สถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐหรือ NIH แนะนำว่าผู้ที่กินเจหรือวีแกนควรบริโภคธาตุเหล็กมากกว่าผู้ที่กินเนื้อสัตว์อย่างน้อย 1.8 เท่า เพื่อให้ได้ปริมาณร่างกาย เพื่อให้ปริมาณที่ร่างกายดูดซึมได้เพียงพอ ท้ายที่สุดก็คือถั่วเหลืองก็คือพืชมหัศจรรย์เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนด้วยคุณค่าทางอาหารที่ครบถ้วนและประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งระบบกล้ามเนื้อหัวใจและฮอร์โมน ถั่วเหลืองจึงถือเป็นโปรตีนพืชที่เหมาะสำหรับการบริโภคประจำวัน โดยเฉพาะในยุคที่เทรนด์จากอาหารจากพืชมาแรงทั่วโลก อย่างไรก็ตามผู้บริโภคถั่วเหลืองเป็นประจำควรวางแผนมื้ออาหารอย่างเหมาะสมเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่สมดุลในทุกวันด้วยนะครับ ในแถบ Blue Zone หรือผู้ที่มีอายุยืน ก็รับประทานถั่วเหลืองนี่แหละเป็นหลักนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ